เอาละครับผมวันนี้ก็มาพับกบเฮ่พบกับเฮ่อะถูกแล้วนะครับผมและจุดๆนี้ก็เอาไป1ฮะให้พอได้รอยยิ้มมุมปากสักนิดหนึ่งนะฮะวันนี้มาพบกับช่อง February XII Channel คลิปนี้จะมาสอนเล่นลิโป้ป่านะครับแบบไม่มีสาระพร้อมโบ๊ะบ๊ะมุขไม่ฮาพาเพื่อนเครียดอีกต่างหาก โอเคครับก็นอกเรื่องมาตั้งไกลนะฮะจังหวะนี้เราเล่นฟาร์มนะจะเริ่ม blue หรือเริ่ม red ก่อนก็ได้นะครับได้เหมือนกันหมดนะครับ จังหวะนี้นะครับผมเด็กสตาร์มาป่วนป่าแล้วนะครับผมเราต้องทำยังไงเราต้องทำยังไงนะเรายืนดูนะฮะให้เด็กต้าช่วยฟาร์มตีซ้ายตีขวา กิลเดอร์มานะครับกิลเดอร์นี่ที่สอนพิเศษหรือเปล่าครับนั่นมันติวเตอร์ไทม์ รอจังหวะลาดเลสครับผมฮึดฮัชโชออกมาก่อนนะ โอเคเพื่อนมาหมดแล้วตอนนี้กล้าสู้แล้วกล้าสู้รอ skill นิดนึงเตียงห่างยังห่วง เอาไปใส่ช้างปับปับฮึดฮัดโชกุบุสึกันเลยทีเดียวเชียว โอ้โหจังหวะนี้นะฮะ ได้ kill มา1ตัวนะครับผม assist 2ค่อนข้างรวยเลยครับต้นเกมถึงจะฟาร์มช้านิดนึง เอาล่ะครับตะกี้ทุกคนอาจจะสงสัยนะครับว่าฮึดฮัดโชกุบุสึคืออะไรนะครับคือฮึดฮัดโชเนี่ยมันเป็น skill หนึ่งของลิโป้นะครับผมฮึดฮัดโช3จังหวะแต่ว่าโชกุบุสึนี่คือ ยี่ห้อสบู่นะครับผมเลยจับมารวมกันครับเป็นฮึดฮัดโชกุบุสึกันเลยทีเดียวเชียว อ่ะเราเล่นฟาร์มนะครับก็ฟาร์มสมชื่อเลยนะครับค่อยๆฟาร์มค่อยๆอะไรไปนะครับยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์มนะครับผม เพื่อนตีนะฮะเพื่อนตีเพื่อนบวกแล้วรอเลี้ยว ยังไงไวโอปะทะรอเลี้ยวบ้าบโอ้ flicker ไม่ตายนะครับผมขาดไปทีเดียวเท่านั้นนะครับ เราก็ฟาร์มต่อไป ลิโป้เนี่ยเป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งนะครับเล่นฟาร์มเก่งเล่น offlane ก็เก่งนะครับ เป็นตัวที่ เล่นได้หลายตำแหน่งมาก ด้วย skill มันด้วยอะไร โดยเฉพาะต้นเกมกลางเกมนี่เก่งมากครับผม นะจังหวะนี้เราก็ตีมังกรไปนะฮะ ค่อยๆหาตังค์ให้เพื่อนนะครับหาตังค์ให้ตัวเอง รวยกว่าโอกาสชนะก็เยอะกว่าครับผมยังไงเจอลาวิลยังไงฮึดฮัดโชคมาไม่โดนนะฮะ ไม่ถึงนะครับระยะ จะบวกหรือเปล่าครับจังหวะนี้มีบวกหรือเปล่าครับกด ulti ไปแล้วกด ulti ไปแล้วเขาหนีกันหมดเลยครับกด ulti ทีเดียวโอ้โห กด ulti ฟรีเลยครับจังหวะนี้เขาบวกกันตอน ulti เราหมดนะครับผมสุดยอดมากครับถ้าหนึ่งไป last shot สวยงามครับผม ยังไงเอ้ยเพื่อน ulti สวยนะครับจะเข้าไหมเข้าไหมเข้าไปนิดเดียวปุ๊บเพื่อนตายกันแล้วนะครับออกครับผมหนีหนีหนีจ้าละวันเลยทีเดียวเชียวจังหวะนี้ นะฮะแล้วเราก็กลับไปฟาร์มต่อครับ ulti เราเห็นไหมแป๊บเดียวนะ cooldown แป๊บเดียวเท่านั้นนะครับเราก็รอ ulti มาเพื่อฟาร์มต่อได้เลยนะครับผม มาดูดเลือด creep โอเคตีเลสตีซ้ายตีขวาตีหน้าตีหลังกันเลยทีเดียวเอารอเลี้ยวครับรอเลี้ยวมารอเลี้ยวป่วนยังไง เรียบร้อยนะครับฆ่ารอเลี้ยวไปได้นะครับยังเหลือเด็กต้านะครับเด็กต้ามาแล้วครับยังไงบวกไปบวกไปเพื่อนเยอะครับไม่กลัวไม่กลัวเด็กต้ากด ulti นะไม่ตีครับผมไม่ตีโอเค1 2 3เรียบร้อยครับฮึดฮัดโชเข้าไปเรียบร้อยเลยทีเดียวเชียว นี่แหละครับพอบวกเสร็จเราก็กลับมาฟาร์มครับพอเราฟาร์มพอของพร้อมปุ๊บก็ค่อยออกไปบวกใหม่ครับผม ค่อยๆเล่นไปนะครับไม่ต้องรีบนะครับเกมตอนนี้เราค่อนข้างได้เปรียบอยู่ด้วยนะ ฟาร์มตัวเล็กก่อน แล้วก็อย่างที่ผมบอกเมื่อคลิปที่แล้วนะครับว่าเราต้องดู minimap ตลอดนะครับเพราะมันสำคัญมากจริงๆเราจะได้รู้ว่าเราควรจะทำอะไรต่อไปนะครับผม โหมดสาระก็มานะจังหวะนี้ ฟาร์มไปครับฟาร์มไปแล้วก็ดู map นะครับ แล้วถ้าเพื่อนยังไม่บวกนะครับเราก็ เลือกฟาร์มหรือว่าเราจะดักพุ่มก็ได้นะครับดักพุ่มเพื่อดักศัตรูได้ ดักอีกฝั่งได้ จังหวะนี้นะครับยังไงครับบวกไหมบวกไหม เอาละครับบวกแล้วครับผมจังหวะนี้ ไวโอทีมเรากับมูลาดทีมเขาตายแล้วนะครับผมตอนนี้เหลือแค่ผมกับลาวิลนะครับตัว จังหวะนี้ไม่ต้องกด ulti เลยนะครับผมเรียบร้อยนะครับ น่าสงสารมากนะครับผมจังหวะนี้ลาวิล เหลือเจอกับเราตัวนี้ก็แน่นอนอยู่แล้วนะฮะว่าเราต้องเก็บได้แน่นอนอยู่แล้ว จังหวะนี้ก็ไหลไปที่ป้อมต่อเลยครับผมเอามีรอเลี้ยวมาครับผมจังหวะนี้เอาคนทั้งคนทั้งป้อมเลยทั้งคนทั้งป้อมกันเลยทีเดียวเชียวครับตอนนี้ จังหวะนี้ก็ไม่รู้จะทำอะไรแล้วนะครับผมเราก็กลับไปฟาร์มต่อครับผม ฟาร์มอย่าให้ขาดนะครับผม ดูซ้ายดูขวาดู map นิดนึงนะฮะดู map นิดนึง แล้วเราก็ไปเคลียร์ creep กลางนะครับผม โอเคลาวิลเห็นลาวิลตรงนั้น เนี่ยถ้าลาวิลวิ่งเข้าไปลึกกว่านี้นี่โดนแล้วนะครับแต่ว่าลาวิลนี่ยังกลับเข้าป้อมทันนะครับผม นะรอเลี้ยวรอเลี้ยวนะ skill หนึ่งมาเล็กน้อย แล้วก็ไปเอามังกรต่อเลยนะครับผม เพื่อนบวกกันอยู่ข้างล่างนะครับเราก็เอามังกรให้เพื่อนเลยจังหวะนี้ แล้วก็ฟาร์มต่อนะครับตะกี้อาจจะเงียบไปนิดนึงนะครับเงียบตะกี้นี่คือไม่ใช่ตั้งใจเล่นนะคิดไม่ออกครับคิดไม่ออกว่าจะพูดอะไรดีนะครับผม แล้วก็ฟาร์มนะครับฟาร์มต่อไป เก่งมากครับเก่งกับ creep มาก เล่นฟาร์มนะครับพยายามหาตังค์ตลอดนะครับนะเพื่อนบวกกันแล้วข้างล่าง ยังไงครับจังหวะนี้บวกไปแล้วครับโอ้โหได้มา1 kill ยังไงต่อครับยังไงต่อตามมูลาไปแล้วมูลาจะรอดไหมมูลาจะรอดไหมฮึดฮัด เอาโชว์ใส่ลาวิวต่อได้มูลามาอีก1ตัวครับผมลาวิวตามลาวิวไม่ทันแล้วนะครับจังหวะนี้ แม่ ตอนนี้ก็ได้มา8 kill กับอีก2 assist นะครับผมหลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าจะออกเป็นขวานฟาร์มดีหรือว่าจะออกเป็นดาบฟาร์มดีนะครับ ซึ่งที่จริงจะออกอะไรก็ได้นะถ้าออกเป็นดาบฟาร์มก็จะเน้นแรงแบบจี๊ดจ๊าดสมาร์ทบีทจี๊ดจ๊าดกันไปเลยทีเดียวเชียวนะ แต่ที่ผมออกขวานมาเนี่ยเพราะว่าผมเน้นถึกทนอลเวงบุเรงนองนะครับผม จังหวะนี้ก็ค่อยๆฟาร์มไปนะครับฟาร์มเลสไปก่อนนะครับ เดี๋ยวไปแท็ก creep ล่างนะครับผม creep ชนนะครับก็ฟาร์มเพิ่มตังค์อีกนิดนึง จังหวะนี้เห็นลาวิวนะครับยังไงครับบวกเข้าไปในป้อมเลยครับผมไม่กลัวนะครับมา2ไม่กลัวนะครับ ได้ยันป้อมกันเลยทีเดียว ตีนกเล็กน้อยนะฮะ มีมูลาดมานะครับจังหวะนี้ ไม่กลัวครับใส่ต่อเลยครับผมเรียบร้อยครับเก็บไปอีกตัว ตอนนี้ก็ kill 9 assist 3นะครับได้ป้อมอีกป้อมหนึ่ง ตอนนี้ทีมค่อนข้างได้เปรียบนะครับ พยายามเรียกไฟพยายามอะไรอย่างนี้ได้เลยนะครับ ตีคองต่อเลยนะครับไม่กลัวเลยนะครับ เพราะทีมเขาอยู่ไม่ครบด้วยนะครับ อีกอย่างนะครับการเล่นลิโป้นี่ควรดู stack ตัวเองด้วยนะครับผมเพราะว่าทุก stack จะบวกความเร็วโจมตีให้เราด้วยนะครับ ทุกครั้งที่เราใช้ท่า1หรือใช้ท่า2หรือใช้ ulti นะครับมันจะทำให้เรามี stack เพิ่มขึ้นนะครับผม เอาละครับได้จังหวะบวกแล้วจังหวะนี้ก็ใส่สุดไปได้เลยนะครับเพราะอีกฝ่ายตายไป1ตัวนะครับ สวยงามครับผม ได้เพิ่มอีก2ตัวนะครับแล้วเราก็ตีมังกรต่อนะครับหาตังต่ออีกเล็กน้อย ทันแน่เกือบลืมปล่อยมังกรนะครับ จังหวะนี้ก็ใช้ skill ต่อเลือดอีกฝ่ายไปเลยนะครับผมเพื่อให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นทำให้ศัตรูแบบกล้าๆกลัวๆนะครับพอเลือดน้อยๆ เอาละครับได้จังหวะบวกแล้วครับจังหวะนี้ยังไงครับยังไงเพื่อนเราตายไปหนึ่งแต่เราก็ไม่กลัวครับใส่ต่อโอ้โหอยู่กลางวงกลางวงศัตรู กดแข็งไปรอบหนึ่งครับหลบ skill เล็กน้อย แล้วก็เรียบร้อยครับผมเก็บหมดนะครับจังหวะนี้เด็กซ์ต้าไม่อยู่ตรงกลางนะครับ เลยได้แค่4นะครับได้ quad kill นะครับจังหวะนี้โอ้โห ต้อง nerf แล้วครับจังหวะนี้ nerf ลิโป้เหรอครับเปล่าครับ nerf ผมเนี่ยแหละครับ GM อิอิ จังหวะนี้นะครับผมมีไฟเกิดขึ้นครับยังไงครับตามช้างทันไหมทันไหมอ้าวฆ่าช้างไม่ได้ครับผมโอ้โหกลับมาฆ่าตัวอื่นก่อนครับโอเคเรียบร้อยครับจังหวะนี้ฆ่าช้างไม่ทันนะครับ จังหวะตะกี้นี่คือมีความลังเลเกิดขึ้นนะครับผม อาจจะถามว่าลังเลนี่ที่เค็มๆหรือเปล่านั่นมันทะเลนะครับผมพามพาม เอาไปอีกหนึ่งมุกไม่ฮาพาเพื่อนเครียดนะครับซึ่งตอนนี้เพื่อนๆอาจจะเกลียดเราก็ได้ครับผมแหม จังหวะนี้นะครับก็ไม่รู้ว่าทำอะไรครับก็เดินวนนะครับผม เดินเป็นวังวนเลยนะครับ วังวนนี่ส่งใจหรือเปล่าครับ นั่นมันวังทองนะครับผมแหมจังหวะนี้ได้อีกมุกนะโบ๊ะบ๊ะกันไปเลยทีเดียวเอาเข้าไปครับเข้าไปยังไงเข้าไปทำไมก็ไม่รู้เหมือนกันครับจังหวะนี้ยังไงรอดไหมรอดไหมออกมาบับ skill ล้อเลี้ยวตามมาอีก จังหวะนี้ก็รอดมาแบบน่าเหลือเชื่อเลยนะครับผม รีบวาร์ปกลับเลยครับ กลับบ้านเหรอ ครับ
What the fuck?
ผมเชื่อว่าตะกี้น่าจะเป็นความรู้สึกของทุกคนตอนที่ผมตัดมุกตัวเองไปตะกี้นะครับผม แหม จังหวะนี้นะครับถ้าเราคิดอะไรไม่ออกเราก็พยายามดันเลนให้สูงเข้าไว้นะครับเราจะได้หาทำอย่างอื่นได้เช่นตอนนี้นะครับก็มาเอาคองก่อนนะครับแล้วค่อยขึ้นบ้าน อย่างจังหวะนี้นะครับผมเราเอามังกรก่อนนะครับ แล้วพอเราจะโผล่บนไปเคลียร์ creep บนนะครับอีกฝ่ายก็จะเห็นแล้วว่าเราโผล่ map เราก็ต้องบอกให้เพื่อนระวังนะครับ เพราะว่าบางทีอีกทีมอาจจะเปิดเลยก็ได้เพราะว่าทีมเรามีอยู่4คน พอเรามาแยกดันนะครับ เนี่ยแล้วก็ตี creep ไป จังหวะนี้นะครับ บวกนะครับผมไวโอตายนะครับ ตามครับตามราวิวไม่ทันตอนนี้ skill 1มาแล้วครับเรียบร้อย2ทีตายนะครับผม นี่แหละครับผมความแรงของลิโป้โอ้โหตัวมันใหญ่ และสำหรับคลิปนี้นะครับผมสาระพอมีสาลี่คือผลไม้ครับขอบคุณครับ ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกคนด้วยนะครับผมถ้าทุกคนชอบก็กดไลค์ใช่ก็กดซับไตเติลเฮ้ซับโปโลเฮ้ subscribe เฮ้อะถูกแล้วชแววแว็บนะครับผมรอชมคลิปหน้าได้เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ